นี่คือต้นยูโฟเบียเชิงเทียน ซึ่งเป็นพืชตระกูลยูโฟเบียที่มีลำต้นอวบน้ำ แตกกิ่งก้านคล้ายเชิงเทียน มีหนามแหลมคมและน้ำยางสีขาวขุ่นมีพิษนะคะ เป็นไม้ประดับที่นิยมปลูกง่าย ชอบแดดจัดและดินระบายน้ำดี เหมาะกับการตกแต่งสวนแนวประหยัดน้ำหรือปลูกในกระถาง แต่ต้องระวังเรื่องน้ำยางที่เป็นอันตรายต่อคนและสัตว์เลี้ยง ลักษณะเด่นจะมีลำต้นเป็นเหลี่ยม จะเป็นสามเหลี่ยมหรือสี่เหลี่ยม แตกกิ่งก้านทรงสูงคล้ายเชิงเทียน มีหนามตามขอบสันนะคะ ลำต้นจะมีสีเขียวอ่อน จะมีหนามสีดำหรือสีแดงแล้วแต่พันธุ์ค่ะ การปลูกถ้าปลูกในที่โล่งแจ้ง ก็จะมีต้นที่สูงได้มากนะคะ แต่ถ้าปลูกในบ้านจะโตช้านะคะ การดูแลรักษาชอบแสงแดดจัดถึงแดดรำไร แต่ต้องระวังแสงแดดจัดแรงเกินไปในบางช่วงนะคะ การรดน้ำจะรดเมื่อดินแห้ง จะไม่ชอบน้ำมากนะคะ เพราะว่าเสี่ยงต่อรากเน่า ดินที่ใช้ปลูกก็จะเป็นดินร่วนปนทราย ระบายน้ำได้ดีนะคะ ยูโฟเบียเชิงเทียน ออกดอกได้จริงนะคะ โดยดอกจะเล็กๆ สีเหลืองเขียวจะปรากฏที่ปลายยอด หรือตามลำต้น โดยเฉพาะในฤดูร้อน ดอกจะอยู่ได้ 1-3 วัน และบานบางช่วงวันถึงบ่าย สิ่งที่สำคัญ ก็คือการได้แดดที่เพียงพอประมาณ 6-8 ชั่วโมงต่อวัน และดินระบายน้ำดี รวมถึงการดูแลให้น้ำอย่างเหมาะสม เพื่อส่งเสริมให้ต้นแข็งแรงและออกดอกสวยงาม ลักษณะของดอกยูโฟเบียไม่ได้มีกลีบเลี้ยง โดยที่กลีบเลี้ยงเหมือนดอกไม้ทั่วไป แต่มีส่วนที่ดูคล้ายดอก ก็คือใบประดับ หุ้มดอกจริงซึ่งมีเฉพาะเกสรตัวผู้ตัวเมียนะคะ ส่วนมากเป็นสีเหลืองอมเขียว แต่บางสายพันธุ์ก็จะมีสีชมพูแดง จะบานประมาณ 1-3 วัน แล้วร่วงไปเมื่อผสมเกสรติดนะคะ ปัจจัยที่ส่งเสริมการออกดอกก็คือ ต้องการแสงแดดจัดเต็มวันอย่างน้อย 6-8 ชั่วโมงต่อวัน โดยเฉพาะในช่วงฤดูร้อน การรดน้ำเมื่อดินแห้งจึงรดน้ำให้ชุ่ม อย่าให้แฉะนะคะ ให้ปุ๋ยที่มีธาตุอาหารครบถ้วน เพื่อการเติบโต หรือเพื่อเสริมการเจริญเติบโตและออกดอก ส่วนใหญ่จะออกดอกในฤดูใบไม้ผลิและฤดูร้อนนะคะ นี่คือความน่ารักของดอกยูโฟเบียเชิงเทียน ก็จะมีแมลงมาดอมดมดูดน้ำหวานและเพื่อการผสมพันธุ์ ดูสิคะ น่ารักไหมคะ ดอกเล็กๆ สวยงามเลยค่ะ